นี่บรรยากาศวันแรก รถเริ่มมาแล้วค่ะ นี่มาดูสองแสบกันนะคะ เตรียมตัวไปโรงเรียนพร้อมไหมคะ พร้อม โอ้โหสุดยอด
ทางนู้นไม่ค่อยมีนักเรียนเท่าไหร่ไม่รู้มากันแล้ว
พร้อมมากเลย ดูพี่พร้อมมาก วันแรก ถนนยังโล่งอยู่ เพราะว่าวันนี้เช้านะคะ
เช้า
เรามาเช้า
แต่เขามีอุปกรณ์ให้นะ
เดี๋ยวเราไปจอดที่จอดรถแล้วเดินมากันดีกว่า
สร้างตึกแถวให้เช่า
ข้างหน้าน่าจะไม่มีที่แล้ว ไปค่อยๆเดินครับ
เอาลูกมา
หนูดีใจ
เดินตามน้องมา
ไปเดินตามน้อง
เย้
เย้มาโรงเรียนวันแรกแล้ว
แต่ถ้าวันต่อไป
วันต่อไปยูก็จะมาเองแม่ก็จะจอดหน้าโรงเรียนแล้วให้ยูลงนะครับ โอเคไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเราตอนที่เรามีเงินแล้วเราจะจ้างรถตู้มานะ
โอ้โหจังรถตู้เลยเหรอสุดยอด
ใช่เราจะ ขึ้นรถตู้แล้วนะทุกคน
โอเค ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราถึงใส่ เดี๋ยวตอนนี้เราโตก่อน
โอเคโอเค
อันนี้เราขึ้นแค่ป .1 เอง
โอเคจ้ะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
โอ้โห ที่อ่านว่า
ดูทางด้วย ดูทางจ้ะ ดูทางจ้ะ โอเคจ้ะ ไป ไปเดินคู่กับน้องไปเลยจ้ะ
นั่งกันแล้วโอ้เพื่อนอยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับด้วย
พี่ยุ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีคุณครูลูกปิดแมสดิ ปิดแมส
ไปเลยครับ
จะรู้ไหมห้อง
เดินไปเดินดุยดุยดุยไปหาเพื่อนนะลูก
เพื่อนมาหาแล้วทำไมพูดกับเพื่อนอีกจะเตะเลย ยุพูด
เชื่อไหม กว่าจะถึงห้องคุยตลอด
โอ้ยดุกดุกดุกเลยวน
อ้วนปิดเทอมแล้วอ้วน ทุกคนวันเปิดวันแรก รถติดตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ดูข้างหลัง ยาวเหมือนกัน นะคะ อากาศดีจังเลย วันนี้ต้องจอดตรงข้างหน้านะคะ ดูไป อากาศดีมาก เดี๋ยวเราต้องจอดรถกันไว้ข้างหน้า วันแรก ดูบรรยากาศสิทุกคนจอดยาวมากแล้วก็รถติดเยอะมาก ดูดิ รถเยอะมากเลยติดยาวไปนู่นอ่ะ ไปนะคะ ไปดูกัน ดูบรรยากาศการรับเด็กน้อยวันแรก <laughs>
เดี๋ยวตามมา
ไปไปไป อ่ะ
น้องแมทธิวป.3 ผู้ปกครองมารับคูรับน้องแมทธิวผู้ปกครองมารับครับน้องยัดน้อง
ด บรรยากาศ เด็กแสบอยู่ไหนนะ
วันแรก
โอ้โห ไปดูดิ ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
มันหลุดบ่อยเป็นอะไร
แม่มารับเร็วจังเลยอ่ะ
ทำไม เหรอคะ ไม่เล่นมาเหรอเล็บรับเร็วเหรอ ว้า ตายแล้ว
ขี่ม้า
ว้ายทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ ว้าย สภาพย่ำแย่มาก
หนูไปขี่มาแม่
แล้วไงไหนสภาพเป็นยังไงฉี่รู้เรื่องไหม
น้องแจงผู้ปกครองมารับครับ น้องโตโน่ผู้
ไปไป
ให้เอามาอ่าน
ปกครองมารับครับน้องโตโน่ผู้ปกครองมารับครับน้องนโมผู้ปกครองมารับครับน้องพีเจผู้ปกครองมารับครับน้องพีเจ
เหรอ ไปไปไป ไปครับไปครับ
ผู้ปกครองมารับครับ
ไปครับ
น้องพริกแกงผู้ปกครองมารับครับน้องพริกแกงผู้ปกครองมารับครับ
น้องโย
น้องโยรีบไปไหนอ่ะเดินไม่รอเลยอ่ะ จิโก้จริงเลยทุกคนดู คนนั้นอ่ะจิโก้มาก โอ้โห เด็กจิโก้จิโก้ปากสวัยดูทำ <laughs> จิโก้อ่ะ รอก่อนรอผู้ใหญ่ก่อน รถจอดอยู่ที่บ้าน ต้องเดินกลับบ้านแล้ว รถจอดอยู่ที่บ้านนะดิ
ถึงบ้านเลยเหรอ
โอ้จอดที่บ้านเลย
อะไรนะ
จอดที่บ้านเลยรถอะ
แล้วมันติดเยอะเลย
ยุแล้วกระเป๋ายุอ่อนอยู่ที่แม่ใหญ่โอเค ค่อยๆเดินลูกรถขยับ ดูรถด้วย ระวังรถชนตูดรถมารถมาระวังรถชนตูด
โยได้เป็นหัวหน้าห้อง
เหรอ
เอาจริงโย
กินน้ำก่อน
ยูว่าอะไรนะน้องได้เป็นหัวหน้าห้องเหรอ
น้องได้เป็นหัวหน้าห้อง
แล้วยูอ่ะ ทำไม
หนูเลือกตัวเองแล้ว
หนูเลือกตัวเองคนเดียว
หนูเลือกตัวเองไม่มีใครเลือกหนู
ว้ายแล้วน้องมีคนเลือกกี่คน
สองคนเองคือโยกับเพื่อน
สองคน อ้าว
คนที่ได้คะแนนเยอะกว่าหนูคุณครูบอกว่าใครได้คะแนนเยอะได้เป็นหัวหน้าห้อง
ใช่แล้วใครอะใครได้เยอะกว่าหนูอะ
เอาคุณ
อ่ะคุณแล้วคุณไม่อยากเป็นเหรอหนูก็เลยรับจ็อบเลย ไง
คน
แล้วทำไมหนูไม่เสียสละบ้างล่ะหนูอยากเป็น
คุณครูเขา ความจริงหนูอยากเป็นแต่หนูไม่อยากเป็นแต่ตอน
อ่ะสรุปว่าเป็นแล้วโอ้ก็เก่งอ่ะดิเป็นหัวหน้าห้องโอเคแล้วใครเป็นรองหัวหน้าห้อง ไม่มี
มิลาน
มิลานโอเคไปกลับบ้านกันดีกว่า จิโกเหนื่อยมากต้องกินขนมในเซเว่น <laughs> ทำไมเพื่อนเขาตัวเล็กนิดเดียววะลูก
ไม่เอาหรอกไอติม
กินอะไรกันจิโก
มาแล้วไม่เอา
อะไรอ่ะ
กินเรียนกินไอติมแล้วหนูซื้อไปฝากเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนเขาไม่มีอะไรกิน
อ้าวแล้วตังค์หมดไหม
ตังค์หมดเลย
ซื้อ
ไม่แต่หนู
หนูหมดไหมตังค์อะ
เขาทอนมาตังค์10 บาท
โอเค แต่ยูซื้อให้เพื่อนไง โอเคโอเค
ไปด้วยนะ
โอเคโอเค ค่อยๆเดินลูก โอ้กางเกงยาวดีจังไม่เป็นไรลูก วันนี้ยังไม่ได้ถอดยังไม่ได้เปลี่ยน
แม่สามารถเข้าไปในนั้นแล้วถ่ายคลิปได้นะ
เหรอ
เพราะว่าเขาให้อนุญาตเข้าไปได้นะ
เหรอคะ ไปครับไปครับ ไปครับลูก สวัสดีครับคุณครูด้วยนะ ยืนทำไมอะ ไปดิ ฮะ มีแมวก็เดินไปกับน้องดิ
น้องโย
<laughs> ไม่อยู่โน่นข้างในเลย
โอ้เราก็หาหลานไม่เจอ ต่อมาเข้าใจ เอาพี่ยู
กระเป๋าพี่ยุละลูก
แม่พรุ่งนี้แม่ไม่ต้องมาส่งหนูนะ พรุ่งนี้แม่มาส่งหนูแค่หน้าปากทางไม่ต้องมาส่งหนูตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย
กระเป๋ายุทำไมไม่เอาให้น้องบริการน่ะ น่ะ
อ้าวก็ยุ
ทำไมอะ
กลัวแมวอะ แม่ก็เลยเข้ามาส่งเมื่อเช้าอะ
ใช่เมื่อเช้าพี่ยุหันไปหาแม่บอกว่าแม่ครับแมวแล้วแม่ใหญ่เรียกน้องโยน้องโยก็ไม่หันกลับมา ก็พี่ยุกลัวแมวเมื่อเช้าอ่ะ
แม่ใหญ่เรียกโยตั้งสองเที่ยวสองเที่ยว ให้มารับยุยุกลัวแมวก็แมวมันนอนอยู่เนี่ย
แมวนอนอยู่ข้างคุณครูอ่ะ
เออแม่ใหญ่ก็ต้องเดินไปส่งยุสิ
แล้วยุก็บอกไม่ต้องมาแล้วนะใช่ไหม
น้องอันซีนผู้ปกครองมารับครับน้องอันซีนผู้ปกครองมารับครับ
แม่ใหญ่ไม่อยากให้มาหรอกตอนเช้าไม่มีใครเข้าออกไป
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปเดินพี่น้องจับมือกันดิ โอ้โหดู
รถอยู่แถบนี้ หน้าดำข้ามเครียดเลย
เล่นอะไรมาละเหนื่อยอะ
ใหญ่มันก็ลืม
ดูสภาพ
วันนี้กินไอติมโมจิ
แล้วไงหมดไหมตังค์อะ
หมดเลย
โอ้โห
20 บาท
ไปเอาอะ อย่าว่ะว่ะ ว่ะ ดูสภาพ อะไร ฮะ อะไรนะ
เล่นกับเพื่อนได้10 นาทีไหม จะเล่นกับเพื่อน
ไปเถอะลูก
ดูลองดูเหงื่อดิ
ไปบ้านแล้วลูกเย็นแล้วนะ
แล้วพี่ยุอยู่ไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เล่นใหม่
ดูสภาพดิ ดูสภาพพี่ชาย พี่โก้มาก ดูน้องชายอยากเล่นบอลน่ะมาอ้อนมาใหญ่ๆแล้ว เดี๋ยววันอื่นก็เล่นได้วันอื่นหนูก็เล่นต่อแล้วพี่ยุไปเรียนหนูก็มาเล่นดิ
จะเล่นต่อ จับมือสิลูก
จับมือพี่ยุด้วย
ครับลูกครับ
ทำไมไม่ให้แม่ถือล่ะถือคนเดียวอ้าวนั่นไงนั่นไง
ลงเม็ดนะ
ดูโยมันขโมยไม่ให้หนูถือนี่ เขาเห็นว่าหนูถ่ายคลิปเขาเลยจะสร้างภาพ นั่นนะนั่นนะ นั่นนะ ดู ลากเป็นอะไรเลยกระเป๋าก็ใหญ่
หนักแล้วนะโย เดี๋ยวในกระเป๋านะ เอามันหนักมันไม่คุ้มนะลูกวาง
นี่ ดูเราเดินไปรถเราจอดอยู่นี่ทุกคน เอาเละเทะลูก ถึงรถแล้วทุกคน
เป็นเด็กดีไหมดื้อเด็กดื้อไม่ดีเด็กพี่ไม่มีมาที่วางอยู่จะเปิดตัวให้ใครเขาได้รู้เป็นแฟนไม่ใช่ชู้เธอคือตัวจริงว่ารักจริงและจะไม่ทอดทิ้งที่พี่ขี้เขาไปพอน้องมายิ้มยิ่งทีหัวใจพี่ก็ได้สัญญาว่าถ้าได้รักพี่จะไม่ทำให้เธออกหักไม่นอกใจ